ก่อนจะติดตามรับชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุณชายขายที่กันด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ชายครับ
สวัสดีครับน้องชาย
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับ วันนี้พี่ชายและน้องชายนะครับ พาท่านผู้ชมมาชมที่ดินเปล่านะครับ ในโครงการสวยๆโครงการหนึ่งเราอยู่ในบริเวณไหนครับพี่ชายครับ
ครับผมตรงนี้เราอยู่กันที่ตำบลพญาเย็นนะครับเรากำลังจะพาทุกท่านมาชมที่ดินเปล่าในโครงการศิริรัตน์แลนด์
ครับผม ครับผม
โครงการนี้เนี่ยต้องบอกว่าที่ดินแต่ละแปลงได้รับวิวสวยจริงๆนะครับคือเราเคยเข้ามาชมขับรถเข้ามาชมเล่นๆในนี้
ครับ ครับผม
ไม่คิดว่าจะได้เข้ามาทำรีวิวให้กับที่ดินในโครงการนี้นะครับ
ได้ ครับผม
ก็ต้องยอมรับเลยว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยเขาล้อมเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็คือตัวที่ดินเนี่ยมีขนาดเกือบ1 ไร่นะครับ
ครับผม
ตั้งอยู่ในเขตตำบลพญาเย็นเราเดินทางมาเนี่ยถ้าจากถนนเส้นกุดค้าผ่านศึก
ครับผม
นะครับหลายท่านอาจจะมาจากกรุงเทพเข้าทางเดลี่โฮมนะครับมาถึงที่ดินแปลงนี้เนี่ยระยะก็ประมาณสัก9 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
หรือถ้าจากที่ดินแปลงนี้ขับรถต่อไปยังถนนธนรัตน์ก็ประมาณ17 กิโลเมตรหรือไปถึงบริเวณหน้าด่านอุทยานทางขึ้น บริเวณทางขึ้นหน้าด่านอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ย
ครับ
ระยะก็ประมาณ20 กิโลเมตรนะครับโครงการศิริรัตน์แลนด์เนี่ยอยู่ติดกับโครงการพิลมเขาใหญ่
ครับผม
นะครับโครงการที่เป็นระดับ High-end ของเขาใหญ่อีกหนึ่งโครงการ
ครับผม
ครับ
เรียกว่าใช้เขาลูกเดียวกันเลยนะ
ใช่ครับก็เสียงอาจจะมี
รบกวนบ้าง
รบกวนบ้างนะครับเพราะว่าซ้ายขวาเราตอนนี้กำลังสร้างบ้านกันอยู่
ครับ ครับผมหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะพี่ชายครับ
ใช่ครับที่ดินแปลงนี้นะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับล้อมรั้วคาวบอยไว้แล้วตัวที่ดินเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับความสูงจากระดับน้ำทะเลของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่280 เมตร
ครับผม
นะครับด้านหน้าที่ดินเนี่ยท่านเจ้าของเรียงหินเอาไว้เหมือนจะสร้างบ้านข้างบนเป็นเนิน
ครับ
นะครับก็สร้างความสวยงามให้กับที่ดินแปลงนี้ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับด้านหน้าส่วนที่ติดถนนเนี่ยระยะประมาณ 35 เมตร แล้วก็ยาวเข้าไปเนี่ยนะครับประมาณสัก 50 เมตรได้สำหรับโครงการศิริรัตน์แลนด์เนี่ยนะครับมีการเก็บค่าส่วนกลางนะครับอยู่ที่ตารางวาละ
ครับผม
5 บาทต่อเดือน
ครับผม
นะครับเท่าที่เราทราบมาเนี่ยในโครงการนี้เนี่ยก็มีบุคคลที่มีชื่อเสียงที่ได้เข้ามาอยู่ในนี้เนี่ยก็หลายแปลงอยู่นะ
ละ ใช่แล้วครับ ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งที่สวยมากๆนะครับพี่ชายครับไม่ทราบว่าท่านเจ้าของนี่เสนอขายราคาเท่าไหร่ครับพี่ชายครับ
ใช่ครับ ครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับในโครงการศิริรัตน์แลนด์เนี่ย
ครับ
เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ
ครับผม
เนื้อที่เนี่ย388 ตารางวา
ครับผม
ท่านเจ้าของเนี่ยเปิดขายอยู่ที่ตารางวาละ 25,000 บาทคิดเป็นตัวเลขออกมาแล้วก็คือ 9,700,000 บาท
ครับผม
นะครับ
ก็ถือว่า
สำหรับที่ดินแปลงนี้
ถือว่าที่ดินเกือบ1 ไร่เลยนะฮะ
ครับที่ดินแปลงนี้ต้องบอกว่ามีเสน่ห์นะคือ
ใช่แล้วครับ
ลมพัดเย็นตลอดเลยแล้วก็เราเห็นเขาเกือบจะ
รอบเลย
รอบเลยนะครับ
ฮะด้วยระดับสายตาด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ยังไม่ต้องขึ้นบ้านเดินอยู่ในบริเวณสนามหญ้าหน้าบ้านก็มองเห็นเขารอบเลยนะครับ
ครับใช่ครับเห็นทั้งเทือกเขาลอยนะครับเห็นทั้งเทือกเขาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ครับผม ครับผม
นะครับ เอาละครับก็ฝากทุกท่านนะครับถ้าจะเข้ามาชมที่ดินแปลงนี้ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือนัดหมายกับเราได้ที่เบอร์
064 ครับ 797 8978 นะครับพี่ชายและน้องชายนะครับเช่นเดิมครับยินดีพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่สนใจอสังหาริมทรัพย์ที่เขาใหญ่นะครับนัดหมายล่วงหน้าเราสักนิดนึงนะครับเรา standby กันอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ได้เลยครับ
เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดติดตามช่องคุณชายขายที่ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาด
ครับผม
ที่ดินแปลงสวยๆบ้านหลังสวยๆที่เขาใหญ่ในโอกาสต่อๆไปนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ คงต้องกล่าวคำว่า
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ